สวัสดีครับ ตอนนี้KokkokNews ก็อยู่ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะครับ ก็เดินมาที่ร้านขายผ้านะครับ เดี๋ยวเราจะ ตามพา FC ตามมาดูนะครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับ เราเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจออีกครั้ง เรามาคุยกับเขานะครับ ว่าเขาคือใคร สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ อันนี้ก็คือร้านสิริหวังนะครับ ผ้าพื้นเมืองนะครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับKokkokNews เคยทำคลิปออกไป บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีช่อง YouTube นะครับ คนเดียวในตลาดน้อยบ้านลุงพลเนี่ยแต่ว่าเขารู้จักกับ YouTube ทุกคน เพราะว่าเขามาอยู่ที่นี่นานแล้ว แต่ไม่ได้เปิดช่อง YouTube นะครับ มาคราวนี้นะครับเขามีช่อง YouTube แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักครับ เขาเป็นใครเป็นสายลับจริงหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมานะครับ อย่างที่ทุกคน
ก็พูดไปเนาะ
อันนี้ล้อเล่นนะครับผม
อันนี้ล้อเล่นนะครับ เอาจริง
ครับ
ๆครับ
คือ
เป็นใครครับอยู่ที่ไหน
ผมก็เป็นพ่อค้า ที่ขายอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่เดือน กันยายนปีที่แล้วครับผมนับดูครับว่าอยู่ที่นี่มากี่เดือนครับ
ก็มาตั้งแต่ที่ก็เคยเข้ามาแล้วก็มารู้จักกับสิริ
ใช่ช่วงฝนตก
ใช่ช่วงฝนตกแล้วก็
ช่วงพายุช่วงอะไรอะลุยกันตรงนี้ด้วยกันตั้งแต่หน้าแล้วครับ
ครับแล้วก็เคยสัมภาษณ์ว่าที่มาขายอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเจอโควิดใช่ไหมแต่ก่อนนี่เป็น
ถูกต้องครับผม
แต่ก่อนนี่เจอปัญหาอะไรนะครับ ที่ต้องมาอยู่ตรงนี้
โอ้ ตอน
เอาสินค้าโอท็อปมาครับ
ครับผมตอนนั้น ผมก็ไม่ได้ออกปกติเนี่ยผมจะออกงานอีเวนต์โอท็อปทั่วประเทศนะครับผม คือตอนนั้นมันคือปีที่แล้วอะเนาะ
ครับ
หลังจากเมษามาก็ไม่มีงานที่จะเดินสายไม่มีอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็เลยพอดี มีที่มีทางอยู่แถวเนี้ยขับรถผ่านตลอดประจำพอดีเห็นเขามี
อืม
แผงขายของเต็มตอนนั้นเราก็มีของอยู่เนี่ยเราก็ น่าจะมาลองตั้งของขายที่นี่ดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็เลย เอาของมาลงแต่ว่าช่วงนั้นนะมันจะเป็นช่วงหน้าฝน
ครับ ครับ
ก็ มาเช้าเย็นกลับมาเช้าเย็นกลับ อะไรประมาณเนี้ยครับผม โอ้โหเอาทุกส่วนเลยเนาะ มาเช้าเย็นกลับคือช่วงนั้นมันหน้าฝนคือมันทิ้งไม่คือมันวางของไว้ที่นี่ไม่ได้เพราะว่ามันถูกฝนใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นก็จะเป็นเต็นท์แบบเต็นท์สนามเหมือนเต็นท์ตลาดทั่วไปอะนะครับ
ครับ
ทีนี้ ก็อยู่ได้สักพักดูก็หลายเดือนอยู่เนาะ ตอนนั้นผมจะอยู่
อยู่ตรงนั้นครับ
แถบนั้น ถ้าจะไม่ผิดนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ คนนั้นคนนี้ย้ายออกย้ายเข้าแล้วก็ขยับขยับขยับมาเรื่อยแล้วก็มาสร้างเพิ
สุดท้ายก็ได้มาอยู่ตรงนี้
งชั่วคราวอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ คราวนี้การที่เรา ตั้งแต่ก๊อกก๊อกนิวมาอยู่เนี่ยก็เป็นร้านค้าที่อยู่ทนที่สุดก็คือร้านนี้แหละครับ คืออยู่
ครับ กับร้านหมอหนุ่มด้วยมาพร้อมๆกันไล่เรียกกันกับหมอหนุ่ม
ใช่ <laughs> อยู่เคียงคู่กับตลาดน้อยบ้านลุงพลมาตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
ก็ได้รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าเป็นสายส่งสายสืบนี่ไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ
เข้าไปดูโปรไฟล์ผมได้เลยครับ
ช่องไหนครับ
ฝ้ายฝั่งโขงเป็นช่อง YouTube นะครับ
ช่อง YouTube
ฝ้ายฝั่งโขง Channel
อ๋อฝ้ายฝั่งโขงแสดงว่ามีอยู่ก่อนแล้ว แต่ว่าไม่ลง
ใช่เขามีตั้งนานแล้วครับแต่ไม่ค่อยลงในอัพ้
โอ อ๋อไม่ได้อัพ
เพราะว่าใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ แต่ที่มาทำใหม่นี่ก็คือช่อง
ฝ้ายฝั่งโขงนี่แหละครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นมัน
เป็นฟอร์ด ที่ฟอร์ดอ่ะ
ตอนนั้นอ่ะใช่ใช่
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นฝ้ายฝั่งโขงแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเป็นฝ้ายฝั่งโขง
ครับมันกับชื่อร้านเลยเพราะว่าร้านผมเนี่ยอันนี้จะเป็นชื่อร้านของแม่
อ๋อครับ อ๋อครับ ครับ
ของผมเนี่ยจะเป็นฝ้ายฝั่งโขงโดยตรงเลยครับมั้นมีแบรนด์ของผมอยู่ครับผมทำแบรนด์อยู่
โอ ครับ อ๋อมีแบรนด์ของตัวเองอยู่
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วทาง Facebook ล่ะครับ ไปดูได้ไหมเพจขาย
อ๋อ Facebook เลยครับเพจ
ครับเพจที่ขายออนไลน์อะครับ
อ๋อเพ
ครับ
จตอนนี้มันลงสินค้าอัปเดตไม่ได้มันติดปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยแหละครับผมเข้าไปอัพสินค้าแต่มันไม่อัพให้ผมมันต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยได้ยินเขาว่าครับ
อ๋อ อืม ครับแสดงว่าโดนแฮ็กหรือเปล่า
ก็ไม่รู้มันเข้าไปมันอัปเดตสินค้าอะไรไม่ได้เลยผมลงสินค้าตลอดครับ
<laughs> ครับแต่ว่าคราวนี้ถ้าเกิดอย่าง FC ต้องการซื้อผ้านี้ก็ยังสั่งได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
สั่งได้เหมือนเดิมครับผม
ครับ
ก็ทางมีไลน์มี ID ไลน์อะครับ
ครับนี่ตามนี้ใช่ไหมครับ
นี่เนี่ยเอานี่
เอาเปลี่ยนใหม่แล้วครับ อันนี้
อันนี้คือช่อง YouTube นะครับอันนี้คือ้
โอ
เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์เบอร์นี้เลย
อ๋อครับเอาชัดๆเลยครับเบอร์โทรด้านบนนะครับ
ครับผม
ข้างล่างก็
จะให้
ID Line ฝ้ายฝั่งโขงนี่ก็คือช่อง YouTube นะครับ
ครับครับครับ
นี่ครับ
ฝากบอก FC ทุกท่านนะครับที่หาว่าผมเป็นสายลับนะครับผม <laughs> ลองเข้าไปดูครับผม
ผมไม่ใช่สายลับ ใช่ไหมครับ ผมไม่ใช่สายลับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผม